ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับฟังก์ชันต่างๆของเวลาทำการ คุณจะได้เรียนรู้ฟีเจอร์การทำงานของเวลาทำการ ภายใต้ฟีเจอร์นี้จะทำให้คุณสามารถเพิ่ม แก้ไข และลบเวลาทำการ ตลอดจนวันหยุดและชั่วโมงทำการพิเศษ เวลาทำการทำงานยังไง หลังจากเข้าสู่หน้าพอร์ทัลร้านอาหาร เลือกเวลาทำการจากแถบเครื่องมือทางด้านซ้าย หากบัญชีของคุณเป็นบัญชีหลักที่มีร้านค้าอยู่หลายสาขา คุณสามารถเลือกเฉพาะร้านหรือสาขาที่ต้องการ เพื่อดูเวลาทำการปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลาที่ลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้ตามปกติ มาเริ่มกันที่การแก้ไขหรือเพิ่มเวลาทำการ หากคุณมีการเปลี่ยนแปลงเวลาทำการในระยะยาว เพียงแก้ไขหรือเพิ่มเพื่อกำหนดเวลาทำการตามที่คุณต้องการ เสร็จแล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เลือกหน้าร้านหรือสาขาที่ต้องการเปลี่ยนไปใช้เวลาทำการใหม่ จากนั้นกดส่ง การเปลี่ยนแปลงจะมีผลทันที โดยในระบบจะแสดงเวลาทำการใหม่ ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งอาหารหรือเลือกรับอาหารเองได้ แต่บริการจัดส่งจะขึ้นอยู่กับเวลาทำการของไรเดอร์ในแต่ละพื้นที่ นี่คือวิธีการลบเวลาทำการ เพียงกดที่ปุ่มลบ เลือกบันทึกการเปลี่ยนแปลง เลือกหน้าร้านหรือสาขาที่ต้องการเปลี่ยนแปลง จากนั้นกดส่ง การเปลี่ยนแปลงจะมีผลทันที ทีนี้เรามาดูวันหยุดและชั่วโมงทำการพิเศษของคุณกัน ไม่ต้องกังวลหากคุณมีแผนจะปิดร้านในช่วงเทศกาลคริสต์มาส หรือกำลังคิดจะไปหยุดพักผ่อนหย่อนใจสักหนึ่งสัปดาห์ หากมีความจำเป็นต้องปิดหน้าร้านหรือสาขาเป็นการชั่วคราว คุณสามารถจัดการผ่านเครื่องมือเวลาทำการได้ด้วยตัวเอง นี่คือวิธีการปิดหน้าร้านหรือสาขาเป็นการชั่วคราว กดที่ปุ่มเพิ่มวันหยุดหรือเวลาทำการพิเศษในหน้าวันหยุดและชั่วโมงทำการพิเศษ ถ้าร้านหรือสาขาของคุณปิดตลอดทั้งวัน เลือกใช่และใส่วันที่ต้องการปิดร้าน หากคุณไม่ได้จะปิดหน้าร้านหรือสาขาตลอดทั้งวัน ให้เลือกที่คำว่าไม่ และใส่วันที่ที่จะปิดร้านรวมถึงเวลาที่ต้องการให้ร้านเปิด เมื่อเสร็จสิ้นแล้วกดที่ปุ่มบันทึก และเลือกร้านหรือสาขาที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเวลา จากนั้นกดส่ง การเปลี่ยนแปลงจะมีผลทันที นี่คือวิธีการลบวันหยุดและชั่วโมงทำการพิเศษ หากคุณเปลี่ยนแผนและต้องการเปิดทำการตามเวลาเดิม เพียงลบออกด้วยการกดปุ่มลบนี้ การเปลี่ยนแปลงจะมีผลทันที โปรดอย่าลืมว่าลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีเมื่อออเดอร์ถูกปฏิเสธเพราะหน้าร้านหรือสาขาของคุณปิด แต่กลับแสดงบนแพลตฟอร์มว่ายังออนไลน์อยู่ จากสถิติแล้ว ลูกค้าที่เคยถูกปฏิเสธจะไม่สั่งอาหารจากร้านดังกล่าวอีก เรารู้ดีว่าคุณไม่ต้องการให้ลูกค้าบ่นหรือวิจารณ์ร้านของคุณในทางลบบนโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้เวลาทำการของคุณจะได้รับการอนุมัติโดยอัตโนมัติ ในกรณีที่คุณไม่สามารถใช้งานแท็บเล็ตหรือปิดร้านอาหารของคุณบน foodpanda Tablet ได้ ตอนนี้คุณก็สามารถทำได้แบบ Real Time ผ่านเวลาทำการในหน้าพอร์ทัลร้านอาหาร อย่าลืมอัปเดตตารางเวลาของคุณให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ